เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางทีร่างกายเรามันถึงรู้สึกแปลกๆ วันนี้เราจะมาไขความลับของฮอร์โมนกันครับ ซึ่งเป็นเหมือนผู้ควบคุมที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวเรา การทำความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยถือเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ที่จะนำไปสู่สุขภาพที่ดีอย่างแท้จริง เอ รู้สึกว่าช่วงนี้เหนื่อยง่ายผิดปกติหรือเปล่าครับ หรือว่าเครียดง่ายจังเลย จนรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่ไม่ใช่ตัวเราเลยนะ ความรู้สึกพวกนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างที่เราคิดนะครับ มันอาจจะเป็นเหมือนเสียงกระซิบเบาๆ จากร่างกายที่หลายคนอาจจะเผลอมองข้ามไป แล้วถ้าไอความรู้สึกพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติล่ะครับ จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นสัญญาณที่ร่างกายเราเนี่ยพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับเราอยู่ก็ได้นะ ซึ่งคำตอบของเรื่องทั้งหมดนี้อาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า สมดุลฮอร์โมนของเรานี่เองครับ โอเคครับ งั้นในส่วนแรกเนี่ยเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่าไอ้สัญญาณที่ร่างกายส่งมาเตือนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ลองมาทำเป็น checklist ง่ายๆ ไปพร้อมกันเลยครับว่ามีข้อไหนที่รู้สึกว่า เออ คุ้นๆจัง สัญญาณแรกเลยนะครับที่สังเกตง่ายมากๆ ก็คือเรื่องของน้ำหนักนี่แหละครับ แบบว่า เอ๊ะทำไมน้ำหนักขึ้นง่ายจัง ลดก็ยากเหลือเกิน แถมยังอยากกินของหวานบ่อยๆอีก ถ้ามีอาการแบบนี้นะครับ มันอาจจะเป็นสัญญาณของสิ่งที่เรียกว่า ภาวะดื้ออินซูลินก็ได้ คือร่างกายเราเริ่มจากใช้น้ำตาลได้ไม่ค่อยดีเหมือนแต่ก่อนแล้ว และเรื่องพลังงานกับอารมณ์ล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าใครรู้สึกว่าอ่อนเพลียตลอดเวลา ขี้หนาวง่ายกว่าคนอื่น หรือบางทีก็รู้สึกเศร้าๆ ดิ่งๆ แบบไม่มีสาเหตุเนี่ย รู้ไหมครับว่านี่อาจจะเป็นเสียงเตือนจากภาวะไทรอยด์ทำงานต่ำก็ได้นะครับ ซึ่งเจ้าไทรอยด์เนี่ยมันคือโรงไฟฟ้าหลักของร่างกายเราเลย มาถึงเรื่องความเครียดกันบ้าง ใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเครียดง่ายมากๆบ้างครับ แบบว่านอนก็ไม่ค่อยหลับแถมยังป่วยบ่อยอีกต่างหาก เดี๋ยวเป็นหวัด เดี๋ยวติดเชื้อ นี่แหละครับ อาจจะเป็นสัญญาณว่าฮอร์โมนจากต่อมหมวกไต หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลเนี่ย มันกำลังรวนอยู่ก็เป็นได้ ที่น่าสนใจก็คือสัญญาณของฮอร์โมนเนี่ยมันแสดงออกต่างกันในแต่ละเพศด้วยนะครับ อย่างในผู้ชายเนี่ยสัญญาณที่ชัดๆเลยก็อาจจะเป็นเรื่องความต้องการทางเพศที่ลดลง หรือมวลกล้ามเนื้อที่เคยมีมันหายไป ในขณะที่ฝั่งผู้หญิงก็จะเป็นเรื่องที่คุ้นเคยกันดี อย่างเช่น ประจำเดือนมาไม่ปกติ อาการ พี เอ็ม เอส ต่างๆ หรืออาการของวัยใกล้หมดประจำเดือน ซึ่งไม่ว่าจะเพศไหนนะครับ สัญญาณพวกนี้สำคัญมากๆเลย เอาละครับ พอจะเห็นภาพสัญญาณเตือนกันไปคร่าวๆแล้วเนอะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันอีกนิดดีกว่าครับ ไปดูเบื้องหลังทางวิทยาศาสตร์กันเลย ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในร่างกายเรามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดนี้เลยนะครับ มันอยู่ที่คำว่าสมดุลเมตาบอลิซึมครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะครับ ในร่างกายเราเนี่ยมันมีกระบวนการหลักๆ อยู่ สอง อย่าง อย่างแรกคือการสร้างและซ่อมแซม หรือที่เขาเรียกว่า anabolic กับอีกอย่างคือการสลายเพื่อเอาไปใช้เป็นพลังงาน หรือ catabolic ซึ่งสุขภาพที่ดีเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ สอง กระบวนการนี้มันทำงานสมดุลกันเป๊ะๆเลยครับ เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองจินตนาการว่าร่างกายเรามีทีมงาน สอง ทีม ทีมแรกคือทีม anabolic หรือทีมก่อสร้างครับ หน้าที่คือสร้าง ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ส่วนอีกทีมคือทีม catabolic หรือทีมรื้อถอนและผลิตพลังงานครับ คือจะคอยสลายของเก่าเพื่อเอาไปสร้างเป็นพลังงานให้เราใช้ ทีนี้สุขภาพที่ perfect ของเราจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อ สอง ทีมนี้ทำงานเข้าขากันได้แบบสุดๆ นั่นเองครับ แล้วคำถามคือ ใครล่ะที่เป็นคนคุม สอง ทีมนี้คำตอบก็คือเหล่าฮอร์โมนของเรานี่เองครับ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยมันจะมีผู้เล่นตัวหลักๆ ที่ในวงการแพทย์ชะลอวัยเขาให้ความสำคัญมากๆเลย ก็จะมีเทสโทสเตอโรน ไอ จี เอฟ วัน และ ดี เอช อี เอ พวกนี้จะอยู่ฝั่งทีมสร้างครับ ส่วนทีมสลายเนี่ยตัวหลักเลยก็คือคอร์ติซอลนั่นเอง แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่การพูดลอยๆนะครับ มันมีงานวิจัยจริง ๆ จังๆเลยนะ อย่างในวารสาร เอ็ม ดี พี ไอ และอีกหลายที่เลยครับ เขายืนยันตรงกันเป๊ะๆเลยว่า การรักษาสมดุลระหว่างการสร้างกับการสลายเนี่ยแหละ คือกุญแจดอกสำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้เรามีสุขภาพเมตาบอลิซึมที่ดี และก็มีอายุที่ยืนยาวแบบมีคุณภาพด้วย โอเค พอเราเข้าใจหลักการแล้วคำถามที่ตามมันทีเลยก็คือ แล้วเราจะทำยังไงให้มันสมดุลล่ะ ใช่ไหมครับคำตอบที่ทรงพลังมากๆอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือการออกกำลังกายนี่เองครับ คือมีข้อมูลที่เขาไปรวบรวมงานวิจัยมาเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนมากๆว่า การออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ย มันไม่ได้แค่ทำให้เราแข็งแรงขึ้นนะ แต่มันคือสุดยอดกลยุทธ์เลยครับ ในการไปกระตุ้นให้ฮอร์โมนฝั่งทีมสร้างของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นมากๆ โดยเฉพาะในผู้ใหญ่ครับ แล้วกลยุทธ์ที่ว่าเนี่ยมันก็ง่ายๆแค่ สอง ส่วนเองครับ ส่วนแรกเลยคือการเล่น weight training หรือการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ อันนี้จะไปกระตุ้นฮอร์โมนทีมสร้างแบบตรงๆเลย ส่วนที่ สอง ก็คือการออกกำลังกายแบบแอโรบิก อย่างวิ่งหรือว่ายน้ำเพื่อดูแลสุขภาพโดยรวม พอเราทำสองอย่างนี้ควบคู่กันไปนะครับ ผลลัพธ์ก็คือโปรไฟล์ฮอร์โมนของเราจะดีขึ้นแบบเห็นๆเลย แล้วมันก็จะช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกายได้ด้วย เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว หลังจากที่เราได้รู้ทั้งสัญญาณเตือนต่างๆ แล้วก็หลักการทำงานของมันแล้วเนี่ย ตอนนี้แหละครับ คือเวลาที่จะมาดูกันว่า แล้วก้าวต่อไปของเราควรจะเป็นอะไร แต่ก่อนอื่นนะครับ มีเรื่องสำคัญมากๆที่ต้องย้ำกันก่อนเลยก็คือ ข้อมูลทั้งหมดที่เล่ามาในวันนี้เนี่ยมีไว้ให้เราเกิดความเข้าใจเบื้องต้นเฉยๆนะครับ ไม่ใช่เครื่องมือที่จะเอาไปใช้วินิจฉัยตัวเองเด็ดขาดเลย ดังนั้นถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ สัญญาณต่างๆ ที่พูดมาเนี่ยมันตรงกับเราจังเลย ก้าวต่อไปที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการไปปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญครับ เพื่อที่จะได้รับการตรวจวินิจฉัย แล้วก็รับคำแนะนำที่ถูกต้องและเหมาะกับตัวเราจริง ๆ และสุดท้ายนี้เนี่ยผมก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายเอาไว้ ให้ทุกคนได้กลับไปลองทบทวนกับตัวเองดูนะครับว่า ตอนนี้ร่างกายของเรามันยังสมดุลดีอยู่ หรือว่ามันกำลังพยายามส่งสัญญาณอะไรบางอย่างมาให้เราอยู่กันแน่ อย่าลืมที่จะหยุดแล้วก็รับฟังเสียงจากร่างกายของตัวเองกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ